กุปป้าสวัสดีค่ะทุกคนเวอร์ช่วยดอยชามาแล้วค่ะ วันนี้นะคะทุกคนไอช่าก็อยู่กับพี่พอลลี่เจ้าเดิมนะคะ เย้ วู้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 จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ไอช่าก็ได้พาพี่พอลลี่มาแนะนำให้กับทุกคนนะ ก็มีหลายๆคนเลยที่อยากให้ไอช่าเนี่ยพาพี่พอลลี่มาเล่นเกม แล้วก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะสมกับพี่พอลลี่มากที่สุด <laughs> Thief Simulator ค่ะ
ไม่จริงนะคะ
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 เป็น
ไม่จริง
ขโมย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่พอลลี่จะมีความสามารถในการเป็นขโมยในเกมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เขายังสตาร์ทรถไม่ได้เลย
ยังไงก่อนอ่ะ
อุ้ยนั่นไงนั่นไงเมื่อกี้
มันบิดแล้วอ่ะบิดแล้วมันไม่ไปอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโยกไงโยกโยก
โยกแล้วโยกแล้วไม่เห็นไปเลย โอ้
ขับรถขับรถ
ขับได้แล้วค่ะขับได้แล้วค่ะ เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก
เร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก
เสียตังค่ะ แม่คะอ่านไม่ทัน
ขับต่อไป ขับต่อไปพอลลี่พอลลี่ขับต่อไป เสียตังค์อีกแล้วนะคะ
พอลลี่โซไปกับขี่ไม่ได้แน่เลยค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เมนูมาจากไหนก่อนอ้าว
โอ๊ยเสียตังค์อีกแล้วนะคะจุดนี้ Let's go
รถน่ากลัว ฝีมือขับแบบนี้พอจะพาเราไปจับ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน นี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอ๊ะว่าแต่เราไปทางไหนตอนนี้
เข้าไปในสนามก่อนไหม โอ้ยนั่นไงนั่นไงเมนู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 ไปหาเมนู
โอ้ยหยุดหยุดหยุดเบรกเบรก เบรกไงก่อน พี่พอลลี่จะตายแล้วโอ้ยแม่จ๋า
ช่วยพอลลี่ด้วย
save พอลลี่ save พอลลี่ให้วันนี้ขับรถไม่ไหวแล้วนะคะ เบรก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  เย้ มาอยู่ในป่า
โอ้ผ่านแล้ว
เอ๊ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วนี่ไงนี่ไงเอา crowbar มา
เขาบอกว่าให้หยิบ crowbar หยิบชะแลง
ฉันแรง
อู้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 
ฉันแรงนี่แรงไหม ไปตีได้แล้ว
ให้ไปทุบรั้วนะคะ
ทุบรั้วไม่ได้ทุบกล่อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไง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 
หรือว่านี่ปะ ไม่น่าใช่
เป็นขโมยที่หน่อมแนม งัดเลยงัดเลย
งัด ได้ไหมนะ โดน โดนเอ๊ะไอ้สีขาวๆ
โอ้ยพังแล้ว
ทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรนะคะไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาขอให้คุกเข่าด้วยวันนี้พอลลี่ไม่ได้ใส่กระโปรงมาเลยทั้งชีวิต ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าจะต้องมาทำแบบนี้
ไป
เก็บก่อนเดี๋ยวเผื่อใช้
เอ้ยสัญชาตญาณของความเป็นขโมย มันมา อุ้ย
เฮ้ย
เมื่อ
โอ้
กี้คนมะ
เอ๊ะเอ๊ะน่ากลัวน่ากลัวเหมือนเกมผีเลยแง่กลัว
สนิกสนิกสนิก ยัง เอ้ย
เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว มีของเต็มเลยโอ้
รองเท้า หมวกเสื้อผ้า
โอ้ เก็บ โอ้เก็บโอ้เอาไปหมดเลยของใช้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไปอ้าวถังน่ารักอ่ะ
ขโมยถังขยะ
โอ้น่ารักจริงด้วย
ถังขยะถังขยะถังขยะขโมยไปเลย
อ้าวไม่ได้ใส่กระเป๋าไม่ได้อ่ะ
ใหญ่เกินไป
เอออยากได้
โอ้เสียดาย
อ่ะ มันน่ารักอ่ะ
ถังขยะที่สตูไม่พอเหรอคะ ไม่มีของมีค่าเลยเหรอ ของมีค่า
บ้านนี้มัน
อะไรโอ้ตัง
โอ้
ขโมย
นี่แหละนี่แหละ
เก็บเก็บเก็บอะไรอ่ะ
เตาปิ้ง
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่เจ้าปิ้ง
เอาไม่มีเงินอยู่นี่
เฮ้ยกระทะที่บอไม่ค่อยมีพอใช้เอามา
เอาไปใช้เอาไปใช้
เอามาเลย
จริงๆลูกนี้เนี่ยนะคะมันดูเป็น
มันแพง
มันดูแพง
มันแพงแพงก็เอาไปเลย โอ้โหหยิบลูกหยิบลูก โอ้ยดึงไปดึง
ลูกโนเปล่าไปแล้ว
รีใจล่มๆมันไม่มี
มันไม่มี หรือว่าเป็นของสิ่งนั้นโอ้ ชนอะไรก่อนในสตูเนี่ยเอ๊ะไม่มีค่าเหรอจริงๆมันน่าจะได้หลายตังค์อยู่นะอ้าว
เอาไง
ว้าวว้าวว้าวโอเค
ไปเลยออกไปเลย
โอเค ไปแล้ว
พอลลี่ขึ้นรถ
รถอีกแล้วเหรอ
Go man
บุนบุน
เออบึ้นบึ้น
พร้อมค่ะเขาบอกว่าให้ทำอะไรที่มันดูไม่ซื่อตรงทำยังไง
อย่างเงี้ยแหละ
ไปเชดดี้ชนอย่าชน อู้
อู
บ้านนี้น่าเข้าไปจังเลยดูบ้านใหญ่มาก
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนไปไหนอย่า พอลลี่
พี่คะขอเข้าไปหน่อย
พอลลี่
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอู้ยไปทางนั้นไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะหนีออกมาแล้วค่ะ
อู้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 
ว้าวประสบการณ์การขโมยครั้งแรกค่ะ
เย้ เย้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 
โอ้โห5 ดาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวขโมยแรงดีเหรอ
อ้าวทำไมแรงดีเองอ่ะ
ขโมยได้น้อยปะ
มันนี่เป็นสิ่งที่ฉันขโมยมา
โอ้ ของที่ขโมยมา
ผู้ภาคภูมิใจเหลือเกินนี่เป็นสิ่งที่ฉันขโมยมา
ภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากเลย
ภูมิใจสุดๆเลย
เก่งมากเก่งมากพอลลี่พอลลี่เก่งที่สุด โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือประสบการณ์การเป็นขโมยในโลก virtual ครั้งแรกของพี่พอลลี่นะคะพี่พอลลี่รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ได้เป็นโจร
รู้สึกว่าเป็นโจรในชีวิตจริงมันง่ายกว่าเยอะเลยล่ะค่ะ
พี่พอลลี่คิดว่าจะขโมยอีกไหมคะ
ไม่แล้วค่ะเข็ด
แล้วขโมยของในชีวิตจริงขโมยอีกไหมคะ
ไม่คิดจะขโมยอยู่แล้วตั้งแต่แรก
ใส่ซ้ายโปรดิวเซอร์
ยืมเฉยๆแล้วมันหาย
เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกริ่งให้ไอช่ากับพี่พอลลี่ด้วยนะคะ กิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับ Thief Simulator นะคะ บ๊ายบาย พี่พอลลี่บ๊ายบายบ๊ายบายเย้
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เย้ แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ Aisha จะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ